ไม่เอาครับพี่น้อง
พี่เขารู้ท่าเต้นเราด้วยนะ
แกะมาอย่างดีเลยใช่ไหม
เขาทำการบ้านมาก่อน โอ้พี่ละพี่อ่อนอ่อนเสียงสีซอละเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนละเสียงซอปากใจ จังแรงหัวใจเป็นสีซอตามลม อยากเด้และอยากว่าเห็นหน้าเอ้าคุณพ่อเขาค่ะอยากเห็นหน้า แววในเสียงอาสีซอ แวว อาสีซอ อยากพออยากพออยากคุณสิเป็นมูลค่า
ยกสูงมาก
ขอเสียงคนบ่ยานผัวเนี่ย
เอา
ผู้วางสันนอกวานี่
แสดงว่ามีผัวไปแล้วได้นี่
แสดงว่ามีผัวมาแล้วติจ้า เอาสัวตีสัน ลูกสามแต่ว่าบ่มีผัว
เออ โอ้
ตายแล้วเตะเรียบร้อยแล้วบอก
ว้าย
โอ้ single mom นี่เยอะเหมือนกันเนาะ ทุกวันนี้ก็
ครับ
ใครก็เป็น หัวหน้าครอบครัวได้เนาะ
แมนครับผม
แต่จริงๆแล้วถ้าอยู่คู่กันมันก็ดีกว่าไง สองหัวมันดีกว่าหัวเดียวใช่ไหมคะ หมายถึง
หัวอะไรอ่ะ ฮะ
หัวเดียวดีกว่าค่ะแม่
ทั้งหมดจัดแถว ขวา ขวาหรือใส่วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ลองอีกทีไหม
ซ้ายซ้ายซ้ายแม่ซ้าย
นี่แหละเราก็ทุกเวลาบางครั้งนี่มันต้องผิดพลาดบ้างมันจะได้น่ารักไงมันดูเป็นธรรมชาติถูกไหม
อ่า โอเคโอเค
ซ้ายหัน
โอ้ย
ใส่หรือขวาวะใส่วะ จึกแล้ว
สับสนสับสน
เถียงกันแล้วเดี๋ยวนี้อยู่ในไลฟ์สดเดี๋ยวนี้
<laughs>
อยู่ในไลฟ์สดเถียงกันแล้ว
เออ
เดี๋ยวจะพาพี่ เย้ เย้โอ้ยเจ้ากับข้าจะโสกันเนาะมาฟังศิลปินให้
เออ
สีผ้าสีซอ ยกแขนขึ้นมายกแขนข้างซ้ายขึ้นมา ข้างขวาเฮนักซี่ข้างขวานี่เฮนักซี่กำมือกำ
จะไหนครับ ครับผม
โอ้ยจะเป็นบ่หูจักซ้ายจักขวาเนาะเจ้าก็ได้
กำเล็บ โอ้โห
กำหลวมๆกำแล้วแต่ขนาดนะคะ จ้าจังสี่จังสี่
โอ้โห
เออแมนจ้าเอ้ย โอเค
ขั้นซ้อนจะไหนหนาหันก็คือม่านใหญ่ครับแค่เดี๋ยวนี้
ขั้นแม่เป็นนักเรียนนี่คือลืนความครู่ได้นี่แบบ คุณครูสอนกับว่าฟังได้จังสี่ เขาบอกว่าเฮ็ดซ้ำนี่เฮ็ดจังสี่
โอ้โห
จังสี่แล้วมันบ่ได้ที่หนึ่งบ่ได้เรียนชั้นกระจอนจังสี่แล้วบ่ฟังความครู่ได้นี่
เออ ฟังคู่ก่อน
เออผอ.ได้นี่
พอ
ผู้มีอำนาจ เออ แต่ว่าบอยสิริชัยนั่นผอ.
พอหยัง
ผัวแอน
เฮ้ย โอ้ สุดยอด ชัดเจน
โอเค บ่ต้องไปเว้าฮอดเขา
เออ
เว้าแล้วเตี๋ยโอเค คนคอยท่าเขาหลงกลเด้อพี่คนคอยท่าเขาหลงกลเด้อพี่คนยังไงก็ดีกันสออายสงมาเหมือนอย่างว่าอาโดดจากจังนั้นสั่งมาเป็นที่ลมและพวกสั่งสอนกันสาวไหลบ้างก็ถือกันเนาะพี่สาวไหลบ้างก็ถือกันเนาะพี่สองมือสองทีและสออายบ่นังถือแก่ตั้งใจแก่ที่งานยางมาเป็นอันกินพวกนักสอ หลงมันใจละอ่อนอีอ่อนตาอ่อนซอนละอ่อนอีอ่อนอีสับสายไล่หาวเท
โอ้โห
สับสายไล่หาวเทพี จับใจอายสีหวานดีแท้นอ สอเอ้ยน้องหลงเสียงเจ้าอยากแค่อยากเอามาเป็นละของแท้
20,000
เอา มาเป็นเคยอีก เอาคนสีมาเป็นเคยอีก มาไว้อ่อนอ่อนละสีซอหลอกน้อ ขวาหัน ถูกต้อง เสียงสอนยามนอนยามนั่งเสียงสอนยามนอนยามนั่งมาเป็นบางเอายามอายว่าสีฟังมาพี่สีสงน้ำลนฟังไปพี่สีสงน้ำลนสุขใจคนรอส่งสอนเสียง ส่งสอน ยกขาพร้อม นกสี
โอ้ เฮ็ดคักเฮ็ดคัก
อันนี้ก็เลื่อนความคู่คือกันนี่